สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกรมป่าไม้เตรียมแจ้งเอาผิดชี้ขาดที่ดินทิดสมปองรุกป่าสงวนกว่าสองร้อยไร่เรื่องราวดราม่าทิดปองยังคงเป็นที่สนใจอย่างมากในขณะนี้หลังจากที่โดนเจ๊ติ๋มทีวีพูแฉแหลกทิดปองเกี่ยวกับการกระทำต่างๆของอดีตพระนักเทศน์คนดังซึ่งก่อนหน้านี้ทิดปองก็มีข่าวเรื่องการกว้านซื้อที่ดินสปก.กว่าสามร้อยไร่เพื่อให้ครอบครัวได้ทำกินนั้นเจ้าตัวก็ได้เปิดใจในช่วงหนึ่งของรายการโหนกระแสที่ดินนั้นไม่ใช่ของตนเป็นของญาติพี่น้องอยากมีที่ทำกินเกี่ยวกับเรื่องนี้นายสุรชัยอจนบุญอธิบดีกรมป่าไม้ได้ระบุถึงความคืบหน้าการตรวจสอบที่ดินของนายสมปองอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังที่ระบุว่ามีการกว้านซื้อที่ดินกว่าสามร้อยไร่บริเวณรอยต่อเขตสปก.ในอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่แปดนครราชสีมาได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวเดิมสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรหรือสปก.เคยประกาศเป็นเขตสปก.แต่สภาพไม่เหมาะกับการทำเกษตรกรรมจึงส่งมอบพื้นที่คืนให้กรมป่าไม้นอกจากนี้นายสุรชัยกล่าวต่อว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบที่ดินบริเวณดังกล่าวแล้วหกแปลงจากสิบเอ็ดแปลงเพราะว่าอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าภูซำผักหนามอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิทั้งหมดสองร้อยกว่าไร่ส่วนใหญ่พบมีการปลูกต้นยางพาราซึ่งไม่มีโฉนดที่ดินหรือเอกสารใดๆทั้งสิ้นส่วนที่เหลือจะตรวจสอบต่อในวันที่เก้ากุมภาพันธ์หกห้าซึ่งบางส่วนอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนที่เตรียมการประกาศเป็นพื้นที่จัดสรรที่ทำกินตามนโยบายคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.ให้ราษฎรไร้ที่ดินทำกินด้วยอย่างไรก็ตามนายสุรชัยยังระบุอีกว่าหากมีการตรวจสอบพื้นที่ทั้งหมดแล้วจะให้เจ้าหน้าที่เข้าแจ้งความหาผู้กระทำผิดตามพรบป่าไม้แห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่ ห้ามมิให้บุคคลใดยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้างแผ้วถางเผาป่าทำไม้เก็บหาของป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ